สวัสดีครับ พรีวิวเกมพรีเมียร์ชิพนะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับบอร์นมัธนะฮะเข้าสู่ matchday ที่ สาม กันแล้วนะครับสเปอร์ยังคงจะร้อนแรงอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นยังไงนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับ สอง ช่องทางของ OFFSIDE ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับก็เข้าไปติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้เสื้อที่ระลึกสเปอร์โดยลิขสิทธิ์ของ Supersports นะครับนี่ฮะอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสเวตเตอร์นะครับมีข้อความ to dare is to do นะครับฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ไก่ของเรานั่นเองนะฮะเป็นลิขสิทธิ์ที่ คอยเอามาให้แฟนๆฟุตบอลแฟนท็อตแนมฮอสเปอร์ชาวไทยนะครับได้จับจองเป็นเจ้าของกันในราคาที่จับต้องได้นะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคอลเลกชันอื่นๆอีกมากมายนะครับเสื้อยืดนะฮะฉลองแชมป์หรือว่าเป็นเสื้อยืดคอลเลกชันต่างๆเนี่ยนะครับมีให้เลือกเพียบเลยหลากสีหลายไซส์นะครับไปดูกันได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมแปะเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสั่งผ่าน Shopee ง่ายๆรับของที่บ้านได้เลยจ่ายปลายทางได้ด้วยนะครับนี่คือความสะดวกสบายที่นำมาฝากแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์ทุกๆคนนะครับเอาละไปดูกันหน่อยนะครับว่าเกมนี้ความพร้อมของสองทีมเป็นอย่างไรนะครับเตะกันที่บ้านของสเปอร์นะสเปอร์อยู่อันดับสองนะครับมีหกแต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าประตูได้เสียนั้นต่างกันอยู่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนบอร์นมัธ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะมีสามแต้มอยู่อันดับที่เก้านะครับความพร้อมของสเปอร์นั้นก็ต้องบอกว่าน่าจะยึดผู้เล่นตัวจริงจากเกมของแมนซิตี้เป็นหลักแล้วนะครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเพราะนักเตะที่บาดเจ็บอยู่หมดสิทธิ์ใช้เนี่ยก็มีพวกดากูชินแบนกิลกูลูเซฟกี้เจมส์เมดิสันนะครับทากาอินะฮะแล้วก็ อูโดกี้เนี่ยก็ต้องรอทดสอบความฟิตด้วยส่วนบิสซูมาเรากำลังจะปล่อยออกไปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งโซโลมอนเนี่ยกลับมาฟิตซ้อมได้แล้วนะครับก็ต้องลุ้นครับว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่าส่วนบอร์นมัธนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายด้วยกันนะครับคุกสตัตเติลนะครับแล้วก็อูนาวนะฮะ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยนะครับทั้งสองทีมเนี่ยผมว่ามีจุดเด่นคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับในการบดบี้ไล่บอลตรงกลางแย่งบอลเก่งนะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วด้วยนะครับสเปอร์ ก็ มีการนำเอารูปแบบนี้มาใช้โดยโทมัสแฟรงค์นะครับทำให้ริชาร์ลิสันเนี่ยกลับมา top form อีกครั้งหนึ่งนะฮะเบรนแดนจอห์นสันก็ยิงได้สองนัดติดติดกันแล้วคนอื่นๆก็ทำหน้าที่ได้ดีแผงกองกลางเบนทันกูกับชาวปริญญา คู่เก่าคู่นี้จับจับคู่กันแล้วลงตัวนะครับในการตัดเกมแล้วก็ พลิกบอลนะฮะสวิตช์ เร็วเนี่ยนะครับแล้วก็มีทางปั๊บซาริชาร์ลิสันคอยฉกบอลนะครับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เผลอเมื่อไหร่เนี่ยสองคนนี้จะแอบแย่งบอลตอดเล็กตอดน้อยนะครับส่วนคูดุสก็ไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็มีแอสซิสต์ให้เห็นมาแล้วด้วยส่วนทางด้านของบอลหมัดเนี่ยนะฮะ พวกเขาไปเล่นกลางสัปดาห์มาด้วยนะครับอันนี้อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของพละกำลังเล็กน้อยแต่ว่าพวกเขาก็ rotation นะ สุดท้ายแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับคาบ้านไปศูนย์ประตูต่อสองเกมนี้เซเมนโยคิดว่าจะได้พักชิวๆนะฮะไม่ใช่นะฮะก็ต้องถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์ได้แพ้ไปตกรอบไปในที่สุดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเซเมนโยก็เป็นตัวทีเด็ดนะครับทราวิเนียด้วยนะครับแล้วก็ตัวอันตรายนะฮะอย่างเอวานิลสันเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่างที่บอกฮะว่าบอร์นมัธเนี่ยเล่นคล้ายๆกับเราเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะเป็นเกมที่ต้องชิงไหวชิงพริบรู้อยู่แล้วว่า แต่ละฝั่งเนี่ยเล่นกันยังไงขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพใครจะเข้าล็อกใครจะเป๊ะกว่าเท่านั้นเองในจังหวะสุดท้ายซึ่งผมมองแล้ว การประสานงานของสเปอร์เนี่ยดูจะเข้าท่าเข้าทางมากกว่าบอร์นมัธเองในเกมกับวูฟเนี่ยนะครับผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ดูแล้วไม่ได้เน้นที่จะเอาประตูที่สองเท่าไหร่นะครับก็เล่นตามจังหวะเอื่อยเฉอยไปนะครับวูฟเองกลายเป็นว่ายกระดับของตัวเองได้หลังจากที่เหลือสิบคนในครึ่งหลังต้นครึ่งหลังนะฮะครึ่งหลังเนี่ยเล่นสิบคนเกือบทั้งครึ่งแต่ว่าก็สู้กับบอร์นมัธได้อย่างสูสีผมเลยมองว่าที่เด็ดที่ขาดนะครับแล้วก็ความเน้นนะฮะในจังหวะสุดท้ายของสเปอร์เนี่ยผมว่า น่าจะลุ้นได้มากกว่าเล่นในบ้านของเราด้วยพลังงานจัดจ้านอยู่แล้วนะครับในการที่ไล่แย่งบี้เอาบอลมาแล้วก็สร้างเกมรุกด้วยความรวดเร็วนะครับผมว่าริชาร์ลิสันเบรนแดนจอห์นสันแล้วก็คูดุสเนี่ยมีทีเด็ดมาฝากนะฮะแม้ว่าจะยังไม่มีนักเตะตัวใหม่เติมเข้ามาในตอนนี้ก็ตามนะครับน่าจะเอาชนะทางด้านของบอร์นมัธได้สักสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนข่าวคราวนะฮะในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ก็ยังไม่แบบว่าจริงจังกับดีลไหนสักดีลหนึ่งเลยนะครับแม้ว่า จะมีข่าวของซาฟี่ซิมอนนะครับเข้ามารุนแรงมากนะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับแต่มันมีเงื่อนไขพ่วงมาด้วยว่า ในกรณีนี้ นักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้เรียบร้อยแล้วแล้วเชลซีก็รอแค่ว่าจะปล่อยพวกส่วนเกินออกไปได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะเอ็นคุนคูถูกปล่อยไปยัง เอซีมิลานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคิวต่อไปนิโคลัสแจ็กสันก็กำลังจะไปบาเยิร์นมิวนิกนั่นแปลว่าเชลซีกำลังผ่องถ่ายนักเตะตัวรุกออกไปได้ที่แล้วนะฮะเตรียมผมว่านะเตรียมที่จะกลับมาลุยดีลของซาฟี่ซิมอนต่อแน่ๆเพราะฉะนั้นดูแล้วนักเตะมีใจให้เชลซีอยู่แล้วด้วยน่าจะยากซะแล้วนะครับกับดีลนี้ใครที่ลุ้นอยู่ก็คงจะต้อง อาจจะผิดหวังอีกแล้วนะครับอาจจะผิดหวังอีกแล้วส่วนลูคัสปาเกต้าเวสต์แฮมก็ตั้งกำแพงกันเอาไว้สูงถึงหกสิบล้านปอนด์นะครับขึ้นอยู่กับสเปอร์แล้วว่าจะกล้าทุ่มไหมนะฮะตอนนี้เนี่ยดีลอื่นเนี่ยเริ่มมองยากแล้วนะ ตัวเลือกก็เริ่มน้อยลงเพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรต้องรีบแล้วนะครับที่บอกว่าตัวเหลือน้อยเพราะอะไรซาวินโยแมนซิตี้เนี่ยก็เรียกว่าปฏิเสธโดยสิ้นเชิงแล้วล่ะนะครับเขาไม่อยากจะขายแล้วก็ต้องการจะเก็บเอาไว้ใช้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้สเปอร์ก็เลยมีข่าวหันเหไปทางเจดอนซานโชด้วยนะครับมีข่าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันติดตรงที่ว่าค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย เขาจะลดเหรอนะครับแล้วมันต้องลดเยอะด้วยเพราะว่าเพดานค่าเหนื่อยของเราอยู่ที่ สองแสน โรเมโรรับสูงสุดอยู่นะครับคนที่ค่าเหนื่อย สองแสน แล้วเป็นข่าวกับเราด้วยอีกคนนึงก็คือคอนอร์ กาลาเกอร์ครับคอนอร์ กาลาเกอร์เนี่ยถูก ตีข่าวขึ้นมาว่าสเปอร์ก็สนใจด้วยเหมือนกันเพราะกำลังจะปล่อยบิซูมาออกไปอาจจะมีการเติมสล็อตกองกลางตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็นี่แหละฮะ ต้องดูครับว่าทางด้านของคอนอร์ กาลาเกอร์เนี่ยที่เคยปฏิเสธเราแล้วไปร่วมทีมแอตมาดริดเนี่ยจะสนใจเราเหรอนะฮะแล้วก็มีข่าวกับโคบี้ไมนูด้วยนะครับโคบี้ไมนูเองก็มีปัญหากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแมนแมนยูเมื่อคืนนี้เองก็ เรียกว่าวิกฤตศรัทธาเลยนะครับแพ้ทีมจากลีกทูกริมสบี้นะครับตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพมาอีกเนี่ยทำให้สถานการณ์บรรยากาศในทีมเนี่ยแย่มากๆนะในตอนนี้นะครับนักเตะก็มีแต่จะย้ายออกย้ายออกนะครับเดี๋ยวดูกันว่าสเปอร์จะได้นักเตะแมนยูกี่คนหรือเปล่าสักกี่คนนะนะครับเป็นข่าวกับเจดอนซานโชกับโคบี้เมนูในตอนนี้ส่วนกานาโช น่าจะ ไปเชลซีมากกว่านะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีมากกว่าโอเคประมาณนี้นะครับก็สรุปเรื่องราวของพรีวิวเกมสุดสัปดาห์นี้นะฮะ คืนวันเสาร์สามทุ่มมาลุ้นกันนะครับว่าสเปอร์จะทำได้อย่างที่ผมคาดการเอาไว้หรือเปล่าแล้วก็ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะนะครับช่วง สามสี่ วันสุดท้ายลุ้นกันหนักๆเลยจะปิดตลาดคืนวันจันทร์นะครับดึกวันจันทร์นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าสเปอร์จะได้ใครเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะติดตามทั้งสองช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะแล้วก็นี่ครับใครที่อยากได้เสื้อที่ระลึกสเปอร์นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสเวตเตอร์แบบนี้หรือเสื้อยืดนะครับในคอลเลกชันต่างๆทั้งฉลองแชมป์ยูโรปาลีกก็มีด้วยนะครับไปติดตามกันได้ผมปักลิงก์เอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยนะฮะไปจนถึงหลักพันต้นๆนะครับก็สามารถสวมใส่มี ของที่ระลึกนะฮะที่เป็นสเปอร์ลิขสิทธิ์จาก Supersports นะครับเอาไว้ใส่เชียร์ทีมรักของเราเรียบร้อยแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการส่งเสริม สนับสนุนช่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับในคลิปหรือไลฟ์สดครั้งหน้าสวัสดีครับ